อีกแล้วหรอ กล้วยฉัน อุบัติเหตุถือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน และไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่ามันจะเกิดขึ้น เพียงแค่การเดินสะดุดล้มก็ถือเป็นอุบัติเหตุแล้ว อุบัติเหตุอยู่รอบตัวเรา และสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา อุบัติเหตุหากเสียชีวิตหรือสูญเสียอวัยวะ หรือทุพพลภาพถาวรจะได้รับสิทธิทดแทนไม่เกิน หกหมื่น บาท ถ้าเกิดอุบัติเหตุนอกรั้วโรงเรียน บนท้องถนน สามารถเบิกจากพรบก่อนได้ และยังสามารถเบิกกับโรงเรียนเพิ่มได้อีกไม่เกิน เจ็ดพัน บาท สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน คปภ หนึ่งหนึ่งแปดหก และที่เว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ